Outfit of the day อีอี sport jacket ปาเล่กระโปรง แล้วก็ถุงเท้าอะไรไม่รู้ กับรองเท้าออกกำลังกายอีอี
Okay.
อ่ะของน้องออม
For me, outfit of the day อีอีชูบาเล่รองเท้าสปอร์ตถุงเท้าสูง อีอี Hello. Our look, our second look today.
ลุคสองนะคะวันนี้ก็มันเป็นลุคแบบว่า Dragon Trainer จริงๆคือมูหลานนะคะ ข้างบนก็จะเป็น
对
เพราะฉันคือมูหลาน
对ฉันเป็นน้องสาวมู่หลาน
มูหลานอีอีอ่ะต่อ
สวัสดีค่ะ ลุคที่สองของออมนะคะ จะเป็นลุค
ลุคอะไรคะ
สาวพี่สาวจีนค่ะ เป็นเหมือนแบบมีเข็มขัดหนังด้วย จะดูเท่ๆนิดนึงเหมือนเป็นจอมยุทธยิงธนูเลย
เออ อ๋อเออเราเป็นถืออะไรนะ
จอมยุทธ
ไม่หลิง
ดาบ
อ้าหลิงถือดาบ
ด้วย
เพราะฉันคือมูหลาน outfit ลุคสามนะคะ วันนี้หลิงเป็น
Vampire
no เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
ใช่ เป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
หลงปัง
ลองเรา
วันในจงลงวันเจแต่บ่เรา
มาในเท่าเท่า วัน โอเค ก็จะมีหมวกสีดำลายเลี้ยหน่อย อากาศเหมือนอยู่เซี่ยงไฮ้ไม่เหมือนอยู่เมืองไทย
อี
อีอี
แล้ววันนี้นะคะ
ครับ
เอามาในลุคแฟนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ค่ะ
เสียงหวานจังเลยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
แฟนเจ้าพ่อ
อ๋อแฟนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เสียงหวานมาก
เป็นแฟนเสีย
อ๋ออ๋อ
พอจะมีรถเครื่องไหมจ๊ะ
มีจ้ะ
เอ้ยเรียกบอกว่าเสียพอจะมีรถเครื่องไหมจ๊ะดิฉันได้ยินมาว่ามันเร็วกว่ามาอีก อย่างนี้ค่ะ รถเครื่องคือรถยนต์นะคะ ก็วันนี้มาในลุคแบบว่าคุณหนูนิดนึง แต่เป็นแบบย้อนยุคอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่า
ก็น่ารักมากเลยค่ะ ชอบมาก แล้วก็ red lips อีอี
เรดลีฟโบโบ โบ
Red lips and bubble.
น่ารักโอเค ลุคขี่พระ มาในลุคของ Rockstar
ใช่ฮะ
ก็จะมีลูกอม แล้วก็มี
แต่
แล้วก็รองเท้าแบบ yeah you know
Cool.
อี
And next one me Punk Girl Rockstar 2 ก็จะเป็นแบบชุดแบบ crop top นะคะ เป็นอย่างนี้ แล้วก็มีแบบห่อผ้ากางเกง รองเท้าเหมือนกันค่ะ อีอี see you.
You know.